เพื่อนๆคิดว่าหนึ่งในความสามารถที่โกงที่สุดที่เรานักแข่งเลือกใช้เพื่อเอาชนะฮีโร่สาย burst damage คืออะไรครับ ไม่ใช่ความสามารถเพิ่มเกราะให้ถึกขึ้น ไม่ใช่ความสามารถสร้างโล่เพื่อดูดซับ damage และก็ไม่ใช่ความสามารถลดความเสียหายแบบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ
เอ้ยแล้วมันจะเหลืออะไรให้ตอบอีก
วันนี้ Qzadd ขอทำการเจาะลึก 3 เทคนิคล้มแชมป์ไร้พ่าย ซึ่งเป็นเทคนิคที่ทางทีมอีน่าใช้โค่นสถิติชนะต่อเนื่อง 22 แมตช์ของทีมเบคอนไทม์ลงได้ครับ
โอ้โหปูเสือโลเลย
โดยผมขอแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อใหญ่ตามที่ผมขึ้นให้นี้เลยนะครับ ขอเริ่มจากหัวข้อที่1 draft ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง โดยผมขอเริ่มจากการที่ทีมฝั่งเบคอนไทม์หยิบฮีโร่สาย burst damage มาถึง 4 ตัว ไม่ว่าจะเป็นเพนโจ๊กเกอร์ มาลอช และลิเลียนาครับ ซึ่งถ้าหากฮีโร่เหล่านี้เข้าโถมมาทีเดียวแบบนี้
และเพนมากระโดดใส่โชว์โหดเปิดช็อกและเก็บเต๋ามาก่อนและลิกกี้อยู่
บอกเลยครับว่า damage แรงจะจัดเลยครับ
เต๋ามาพร้อมกับทีมและกิมเก็บลิกกี้
โอ้โหหายไปสอง
ส่งผลให้ทีม EI หน้า draft ฮีโร่แก้ทางด้วยการหยิบ Keera มาครับ
เฮ้ยมันแก้ทางยังไงอะ
อย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่าหนึ่งในความสามารถที่ใช้ต่อกรกับฮีโร่ที่สร้างความเสียหายแบบ burst คือการหยิบฮีโร่ที่มีความสามารถหลบ damage หรือไม่ตกเป็นเป้าหมายครับ ซึ่งในเกม RoV มีฮีโร่หลายตัวมากครับที่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นสกิล2 Blink ของลอเรียลหลบได้ครับสกิล2 Time Surge ของมูลาดหลบได้ครับสกิล2 Roaring Lightning ของเฟนิกซ์อันนี้ก็หลบได้ครับซึ่งรวมไปถึงสกิล2 Triangle Maze ของ Keera ที่สามารถหลบ damage ได้นานสูงถึง 1.5 วิ
โคตรนานมาก
โดยผมขอยกตัวอย่างสถานการณ์นี้ให้ดูครับ เริ่มจากการที่ Keera ของหมูพีเข้าไปลงลิเลียนาของคิมเซนเซ
มาหากระโดดใส่เช็คคิมเซนเซรับลากเกือบแตกและ
และกำลังหลบหนีออกจากวงไฟ แต่ทางทีมฝ่ายเบคอนกลับมาดักทาง และพยายามสังหารด้วยการ burst damage ให้ตาย จากการใช้สกิลหนึ่งยิงจรวด The Killing Joke ของเดอะโจ๊กเกอร์และ ultimate skill กระโดดช็อคของมาลอดแต่ทว่าทาง Keera กลับแก้ทางด้วยการกดใช้สกิล2 Triangle Maze ซึ่งสามารถหลบ damage ได้ทั้งสองและสามารถหนีรอดจากสถานการณ์นี้ได้ไปในที่สุดครับ
เธอเก่งมากเมซิคีรา
โอ้นอกจากนี้อีกกุญแจที่จะนำไปสู่ชัยชนะคือ ความสามารถของ Ultimate Skill Fading Phantom ของ Keera ที่สามารถเข้าไฟได้ทุกมุมของแผนที่
โคตรโหดอะ
และถ้ายิ่งเข้าพร้อมกันกับเพื่อนอย่างสถานการณ์นี้บอกเลยครับโคตรโหด
น่ากลัวเหลือเกิน และบัตถุไปเจอตัวครับตัวอัมพีครับและอัมพีหายครับ
สุดยอด
และเมื่อไปรวมกับความสามารถ Burst Damage ด้วยแล้ว บอกเลยครับว่าสามารถจัดการกับฮีโร่ที่มี mobility ไม่สูงมาก อย่างเช่นมาลอดของเต่าเอ็ก
เล่นกับคิมเซนเซและโดนใส่เต่าเอ็กก่อนเลยครับพีและเก็บเต่าเอ็กเพียวครับนี่ครับความมั่นใจ
และลูบูของมากกี้ได้ไม่ยากเลยครับ
เปิดคอมเพลเลอร์และดูพีเข้ามาช่วยและ
โอ้โหจุกแทน
ขอไปต่อหัวข้อที่ 2 เล่นกับจังหวะ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันครับว่าการเสียจังหวะเพียงเล็กน้อยสามารถนำไปสู่ความพ่ายแพ้ได้เลย โดยผมขอยกตัวอย่างสถานการณ์นี้ครับ โดย key หลักที่สำคัญเกิดจากการที่อลิสของเต่าแซดเปิดไฟด้วย Ultimate Skill Chrono Flow ซึ่งส่งผลให้ลูอี้ตกอยู่ในสถานะใบ้ทำให้เสียจังหวะในการกดใช้ Ultimate Skill ไปชั่วขณะ ซึ่งกว่าเพื่อนจะ warp มา fight ก็ได้จบลงไปแล้วครับ
อีเตียนนี่มันร้ายนะ
และนอกจากนี้การ combo skill สร้าง CC ของอลิสยังคอยสนับสนุนเพิ่มความแม่นยำในการใช้สกิลของเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี
สมกับเป็นเมนเชอ
ขอไปต่อหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 3 การฉวยโอกาสจากสกิลแอนิเมชันโดยฮีโร่ที่เป็นปัญหาที่สุดของทีมฝั่ง EI หน้าคงหนีพ้นโจ๊กเกอร์ของหมูหวาน เนื่องจากมีสกิล 2 อย่าง Pick a Card ที่สามารถป้องกันความเสียหายกายภาพได้ทั้งหมด ดังนั้นฮีโร่ที่สามารถจัดการกับโจ๊กเกอร์จำเป็นต้องเป็นฮีโร่ที่สามารถสร้าง damage เวทได้ ซึ่งเหลือเพียง Keera กับทูเลนเท่านั้นครับ โดยเหตุการณ์นี้เริ่มจากการที่โจ๊กเกอร์ยิงจรวดเช็คพุ่งซึ่งอย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่าขณะยิงจรวดของโจ๊กเกอร์จะมีแอนิเมชันยิงจรวดที่ไม่สามารถยกเลิกได้ ซึ่งมีฮีโร่อีกหลายตัวที่เป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสกิล2ยิงทองไมเซอร์ของกิลเดอร์แอนิเมชัน1.5 วิ Ultimate Skill Mass Annihilation ของทรอยแอนิเมชัน1.2 วิ ซึ่งรวมไปถึงสกิล1ยิงจรวด The Killing Joke ของ The Joker แอนิเมชัน1 วิ ส่งผลให้ Keera ฉวยโอกาสนี้ใช้สกิล2พุ่งเข้าพร้อมกับหลบจรวดและใช้สกิล1กระโดดรวบจนสามารถสังหารโจ๊กเกอร์ลงได้ครับ
เธอทำสำเร็จแล้วมิสซิส Keera
จากนั้นรอจังหวะอีกรอบแล้วกระโดดรวบใส่มาลอด
การและเสียหมูหวานไปก่อนในขณะที่ลิกกี้ยิงปีด้านหลัง
ซึ่งส่งผลให้มาลอดปาดไม่ถึงเพื่อนในทีมของเรา สุดท้ายก็สามารถเก็บหมดในทางทีมโดยที่ทีมฝั่ง EI นาไม่มีใครตายเลยครับ
แต่ข้างหลังมีมากกี้อยู่แค่คนเดียวครับที่เหลืออยู่ในของคำถามและคำตี
สุดยอด
มากกี้แต่ว่าปาฏิหาริย์มันไม่มีจริง
โดยผมขอสรุปว่าการ draft ฮีโร่ที่สามารถใช้แก้ทางได้ นอกจากจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นแล้ว ยังทำให้เราเดินเกม gank กับเพื่อนได้ง่ายขึ้นอีกครับ อย่างการที่ Keera สามารถเดินเกมปิด kill ต่อจากเพื่อนได้อย่างง่ายๆเลยครับ 2. การรอจังหวะเพื่อรอช่วงเวลาที่ศัตรูเสียจังหวะ ถ้าฉวยโอกาสนี้ได้เพียงเสี้ยววิก็สามารถนำไปสู่ชัยชนะได้ครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยทั้งเทคนิคทั้งประสบการณ์เลยครับ 3. การเข้าใจรูปแบบสกิลแอนิเมชันของฮีโร่สามารถนำมาซึ่งโอกาสที่จะจัดการกับฮีโร่ตัวนั้น อย่างที่ Keera ฉวยโอกาสขณะที่โจ๊กเกอร์ยิงจรวดแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับทั้งเทคนิคทั้งรูปแบบการเดินเกมของนักแข่งสามารถนำมาปรับใช้ได้กับการเล่น rank ปกติได้เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบิ๊กแมตช์อาทิตย์นี้ศึกระหว่างอันดับ 2 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเจอกับอันดับ 3 E Arena บอกเลยครับว่าห้ามพลาดและสำหรับเพื่อนคนไหนที่ต้องการดูการแข่งขันแบบติดสนามแข่งจริง รอบแชมเปี้ยนชิพที่จัดขึ้นในวันที่ 1-2 เมษายนนี้ณไบเทคบางนาฮอ100 งานเข้าฟรีไม่จำกัดจำนวนคนแถมมีของแจกเพียบ อย่าลืมมาเชียร์ทีมโปรดกันเยอะๆนะครับ จบไปนะครับสำหรับคลิปเจาะลึกการแข่งขัน RoV Pro League EP 5 ซึ่งถ้าหากเพื่อนมีข้อสงสัยอะไรสามารถทักแชทเพจถามผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมตอบเองทุกแชทเลยนะหรือถ้าใครเป็นหนึ่งใน 80%ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมน่าจะทำทุกคลิปจริงๆนะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ